ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อนบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้การที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่แปดตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพราะว่าบันทึกเป็นคัดเศษที่สอง ให้เป็นหน้าที่สองของคัดเศษ วันนี้ก็จะพูดถึงแก่นตามที่พระเจ้าทรงตรัส ความมีอยู่ว่ามณิโครธปริพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็การหน่ายบาป เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ขอประทานบโรกาสขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพเจ้าถึงยอดถึงแก่นในการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ <coughs> นี่ที่แล้วมาท่านพูดถึงกระพีนะจะไม่ต้องย้ำ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ เป็นผู้สังวรแล้วคือระวังแล้วด้วยการสังวรสี่ประการ และตรัสว่านิโครธะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ ข้อที่จะกล่าวต่อไปจึงเป็นลักษณะของเขา เพราะเป็นผู้มีตบะ เขารักษาศีลอย่างยิ่ง ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลว เขาเสพเสนาสนะอันสงัด เขาละนิวรณ์ห้า อันเป็นอันเป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทำใจให้ถอยหลังปัญญาให้ทำปัญญาให้ถอยหลังถอยกำลังลง มีใจประกอบไปด้วยเมตตา แผ่ไปในทิศทั้งปวง เขาย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกชาติหนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้าง ร้อยชาติพันชาติแสนชาติบ้างตลอดสังวัตกัป เป็นอันมาก และตลอดวิวัตกัปเป็นอันมาก แล้วก็ในภาพโน้นบ้าง ทราบชื่อว่าในภาพโน้นเราเรามีชื่อว่าอย่างนี้ เรามีโคตรมีตระกูลว่าอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุอย่างนั้นครั้นจุติจะภพนั้นแล้วไปเกิดในภพ โน้นบ้าง ในเกิดภพนั้นบ้างแล้วมีชื่ออย่างนั้น มีโคตรมีตระกูลอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภาพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เขาย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการเช่นนี้ แล้วก็ทรงตรัสว่านี่หมายความบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ พระพุทธเจ้าให้ทรงจับตั้งแต่เปลือกเข้ามา แต่ว่าสำหรับผมมีความเห็นว่า ต้องจ้องจับตั้งแต่สะเก็ดเข้ามา ถ้าละเกาะสะเก็ดไม่อยู่ เราก็ไม่มีเปลือกจะเกาะ ถ้าเราเกาะเปลือกไม่มีเปลือกจะเกาะเราก็ไม่มีกระพี้จะเกาะ ฉะนั้นจึงเกาะเป็นลำดับตั้งแต่สะเก็ด ตั้งแต่เปลือกแล้วก็ถึงกระพี้กระพี้คือระลึกชาติได้ และสิ่งที่ถือว่าเป็นศัตรูของกำลังใจอย่างหนัก นั่นก็คือ อุปกิเลสหรือกิเลสทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ดีนะอย่าแตะต้องเป็นขาดอย่าทดลองนะครับ ตอนนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมทดลองมาแล้วบางอย่างมันไม่มีผลจริงๆที่เราคิดว่าดีความจริงไม่มีอะไรดีเลย คุยกันต่อไป สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนั้น แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นเช่นไหน เมื่อเป็นเช่นนี้การไหนบาปจะเป็นบริบูรณ์หรือไม่บริสุทธิ์ นิโครธะเขายืนยัน นะ นิโครธะยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้บริสุทธิ์แท้พระองค์ทรงตรัสว่านี่ไม่ใช่ถึงแก่น เป็นกิริยาที่ถึงกับพีในที่พูดเมื่อกี้นี้นะ เมื่อท่านไล่เบี้ยมาถึงกับพีแล้วก็ทรงตรัสต่อไป อย่าลืมนะครับ ไล่เบี้ยมาตามลำดับเราต้องทรงให้อยู่ให้ได้กำลังใจ จงอย่าคิดว่าไม่ไหวเพราะงานข้างหน้ามีหนักกว่านี้การที่เตตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเพื่อบรรลุมรรคผล ต่อจะต้องยืนกำลังใจส่วนนี้ให้ทรงตัว แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็โปรดทราบ อันนี้อาตมาไม่ได้อิจฉาริษยาใคร แต่ว่าอยากให้พระพุทธศาสนาทรงตัวมีความเจริญรุ่งเรือง เวลานี้ทั้งพระก็ดีทั้งฆราวาสก็ดีมีความเดือดร้อนมากว่ามีคนมุ่งทำลายพระพุทธศาสนา และก็มุ่งกลืนพระพุทธศาสนา ผู้ที่มุ่งทำลายพระศาสนาเนี่ยเขาฉลาด เขาไม่ใช่ใครที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัส ว่าศาสนาของตถาคตจะสลายตัวไม่ใช่ใครก็คือลูกของตถาคตนั่นเอง ได้แก่อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี ผู้มีความเห็นผิดติดในลาภสักการะติดศักดิ์ศรีตัดสันติดสรรเสริญมากเกินไป เวลานี้ก็มี ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสไว้เสมอยืนยันเรื่องเทวดาเรื่องพรหม แต่ก็ยังมีคนนิยมถือเพศสมณะคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนี่ แล้วก็ยังประกาศตนว่าเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนาอันนี้ไม่ถูกต้อง เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง อันนี้จะเป็นใครก็ตามแต่มาไม่ได้จี้จุดฟังข่าวแว่วแว่วเขาได้ยินเสียงแว่วเขาไม่ประกาศตัวว่าใครก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมประกาศตนว่าเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาจึงทำลายกันขนาดนั้น เป็นการตั้งใจทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง แล้วก็คุยกันต่อไปประเดี๋ยวก็รู้ นี่โครทปรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การหน่ายบาปด้วยตบะเป็นกริยาที่ถึงยอดถึงแก่น ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงให้ข้าพระเจ้าถึงแก่นถึงยอดด้วยการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการ เขาย่อมระลึกถึงชาติก่อนเป็นมาก ระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างและไม่จำกัดบ้างพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการเช่นนี้ เขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุติ ตอนนี้ฟังให้ดีนะแก่นนะนะ เขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุติ และก็กำลังอุบัติจุตินี่เคลื่อนไปจุตินี่แปลว่าเคลื่อนนะครับ ตายไปหรือเทวดาเคลื่อนไปนี่ก็เรียกจุติ กำลังอุบัติ หมายความจะจะมาเกิด เลวบ้างปราณีตบ้าง มีผิวพรรณดีบ้างมีผิวพรรณทรามบ้าง ได้ดีบ้างตกยากบ้าง ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจากสุขมนุษย์ ย่อมรู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตาม กรรมว่าสัตว์เหล่านี้ ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าไปถึงอบายทุกตินิบาตนรก ส่วนสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตมโนสุจริตและวจีสุจริตอาตมาอ่านคล่อมไปนิดหน่อย ท่านว่ากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอันนี้ก็เลยถือโอกาสพลิกหนังสือ ไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เขาย่อมเห็นโมสัตว์กำลังจุติกำลังอุบัติ เลว ปราณีตผิวพรรณดีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยากด้วยเทพทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยบริการเช่นนี้ดูก่อนนิโครธะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นเช่นไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะ จะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์เพียงใด นิโครธะได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะบริสุทธิ์แน่แท้ ไม่บริสุทธิ์หาไม่ได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดถึงแก่น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ การหน่ายบาปด้วยตบะเป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้มาดูก่อนนิโครธะ ท่านกล่าวกับเราอย่างนี้ว่าธรรมของพระผู้มีพระภาค สำหรับแนะนำสาวกนั้นชื่ออะไร ธรรมชื่ออะไรสำหรับรู้แจ้งชัดอธิพรหมจรรย์เป็นต้น อันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งพระสาวกที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำแล้ว ถึงความยินดีดูก่อนนิโครธะ ฐานะที่ยิ่งกว่าและปราณีตกว่าดังนี้แล เป็นธรรมสำหรับเราแนะนำภาษาวกนี่หมายความว่าแค่นี้นะถึงแก่นนะ ยังไม่ถึงที่สุดพระองค์ทรงยืนยันว่าเราสอนสาวกยิ่งไปกว่านี้อีกพระนี่ดีกว่านี้อีกยังมีอยู่ เป็นธรรมสำหรับผู้รู้แจ้ง ชัดถึงอธิพรหมจรรย์ อันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภาษาวกที่เราแนะนำแล้วถึงความยินดี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ ผู้ปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นได้เป็นผู้มีเสียงดังอันลือลั่นอึกทึกว่า พวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นคัมภีร์ในคัมภีร์อเจลกเป็นต้น พวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นบาลีในบาลีอเจลกเป็นต้นนี้ พวกเรายังไม่รู้ชัดการบรรลุคุณวิเศษไปยิ่งกว่านี้ ก็ความสำคัญในอุทุมปริกาสูตรก็หมดเท่านี้ หลังจากนั้นไปก็ปรากฏว่า นิโครธปริพาชกกราบทูลขออภัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้ขออภัย หนังสือไปชนไมโครโฟน และก็พระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงชมว่าเธอเป็นคนดีรู้ความผิด แล้วก็องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำ ว่าการปฏิบัติถึงเพียงนี้ ถ้าปฏิบัติต่อไปอีก ถ้ามีบารมีแก่กล้าจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดวัน ถ้ามีบารมีอย่างกลางจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างอ่อนจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดปี นี่หมายความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงยืนยัน ว่าลำดับแห่งการสอนของพระองค์ในพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงยืนยันแน่นอนว่าเรียงลำดับตามนี้นะ พระองค์สอนตามแนวนี้ ถ้าจะถามว่าแต่หลักสูตรสุขวัสโกมีก็เป็นตามกำลังใจของคน ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสไว้ทั้งสี่สี่หมวดคือหนึ่งสุขวิปัสสโก การปฏิบัติเรียบเรียบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมดมีปัญญาเป็นเครื่องตัดกิเลส ก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ แต่หลักสูตรที่กล่าวมานี้เป็นหลักสูตรของวิชาสาม ขออภัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เวลานี้ร่างกายมันกำลังแย่เดินก็ไม่ค่อยจะไหว ลุกก็ไม่ค่อยจะไหวแรงไม่มีไม่เป็นไร ก่อนจะตายแม้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก่อนจะนิพพาน ท่านก็ยังแสดงพระธรรมเทศนาโปรดคน ทำให้ปริพาชกท่านหนึ่งบรรลุมรรคผล และคนทั้งหลายที่ต้องการทำพระองค์ก็ทรงตรัส อาตมาเป็นลูกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ร่างกายมันก็ใกล้ตายเต็มที แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเสียงยังมี กำลังสมองยังใช้ได้ก็ใช้งานต่อไป ก็รวมความว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดายืนยันตามนี้ ที่พูดนี้เป็นหลักของวิชาสาม แล้วก็ยังทรงตรัสตัดหลักของวิอภิญญาหกและปริสมิทายานอีกอันนี้ไม่ขออธิบาย นี่มาย้อนหลังกันว่าเราจะทำยังไงจึงจะได้ปุพเพนิวาสานุติญาณ หรือว่าทิพยคุยานทิพยคุยานตัวที่พระพุทธเจ้าตรัสเมื่อกี้นี้เป็นจุตูปปาติญาณ เธอเป็นทิพยคุยานเหมือนกันแต่มีเวลาความเข้มข้นมาก วิธีปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัท แนวแห่งการปฏิบัติจริงๆถ้าเราจะปฏิบัติกัน ต้องทำให้ได้ทิพยคุยานเสียก่อน คำว่าทิพยคุยานเสียก่อนหมายความทิพยคุยานที่มีกำลังอ่อนกว่าจุตูปปาติญาณ เนื้อแท้จริงๆญาณทั้งหมดก็เป็นทิพยคุยานทั้งนั้นแหละ ที่เราเรียกว่าทิพยคุยานบ้าง จุตูปปาติญาณบ้าง เจโตปริยญาณบ้างปุพเพนิวาสานุติญาณบ้าง อาตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุปนังสญาณยถากโมตายาน ญาณทั้งแปดประการนี้มีกำเนิดมาจากทิพยคุยานอย่างอ่อน คือทำทิพยญาณอย่างอ่อนให้เกิดขึ้น แล้วก็ทำทิพยญาณให้เข้มแข็งเข้าถึงจุตูปปาติญาณ พอถึงจุตูปปาติญาณแล้วเราได้ยินชื่อคนและสัตว์ไม่ทันจะเห็นหน้า ถ้าเราต้องการจะรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี่เข้ามาจากไหน เราก็จะรู้พื้นฐานเดิมเขาได้ทันทีว่าพ่อนพวกนี้มาจากพรหมมาจากสวรรค์มาจากมนุษย์ มาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสัตว์นรก เรารู้ได้แล้วก็ นี่จุตูปปาติญาณนะ ตอนนี้พอได้ยินข่าวคนตาย ว่าคนตายนี่ไปไหน พอยินชื่อคนตายพับถ้าอยากจะรู้มันก็จะรู้ทันที ว่าคนที่ตายแล้วเวลานี้สัตว์ที่ตายแล้วเวลานี้ไปไหน แล้วต่อไปสำหรับเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี่มีประโยชน์มากอย่างหนึ่ง คือสามารถรู้จิตของคน ที่บางท่านบอกว่าเป็นพระอริยเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราทราบไม่ต้องถามกันไม่ต้องสอบด้วยปาก บางท่านบอกว่าได้ทรงฌานโลกีได้หรือไม่ได้เราก็ทราบ บางท่านบอกว่าตนท่านเป็นคนดีเรารู้ใจว่าดีหรือเลว รวมความว่าความดีหรือความเลวนี่ถ้าเราได้เจโตปริยญาณแล้วก็ไม่ต้องบอกกัน สำหรับมีหนังสือฉบับหนึ่งเขาด่ามา ให้กรมการศาสนาว่านิ่งนอนใจทำไมมาสอบสวนอาตมา ความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาสอบสวน ก็ใช้เจโตปริยญาณที่หน่อยเดียวก็จะทราบได้ทันที เพราะเรื่องนี้นะสอบสวนด้วยปากนะไม่มีผลหรอก เพราะการสอบสวนกันถ้าคนมีกิเลสสอบสวนคนที่ไม่มีกิเลส หรือว่าคนที่ไม่มีกิเลสสอบสวนคนที่มีกิเลสก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เขาใช้เตเจโตปริยญาณเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าได้เจโตปริยญาณสามารถรู้จิตได้ทันที และบริการที่สองของเจโตปริยญาณก็สามารถชำระจิตกิเลสจากจิตของเราด้วย ว่าจิตของเรามีกิเลสอะไรเกาะอยู่บ้างจะต้องชำระมันวิธีไหน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็สังเกตใจของตัว มารู้ว่าใจหรือว่าจิตของตัวนี้มันเศร้าหมองตรงไหนกำจัดตัวนั้นให้สะอาดที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นพระอริยเจ้าไม่เป็นผู้ทรงฌานก็ไม่เป็นไร ทำกำลังใจของเราให้สะอาดอารมณ์จิตก็เป็นสุข นี่เจโตปริยญาณมีประโยชน์อย่างนี้ ต่อไปก็ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะสอนเราทุกอย่าง สอนการตัด สอนกันในด้านสังโยชน์สิบจะสอนหมด ในด้านสังโยชน์สิบสกายทิฏฐิร่างกายเรายึดถือร่างกายเป็นสำคัญ ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะสอนเราไอ้ร่างกายไม่สำคัญเกิดชาติไหนมันพังชาตินั้น วิจิกิจฉาสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เราจะทราบว่าชาติไหนแล้วคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ปฏิบัตินอกรีดนอกรอยจากนั้นเราลงนรกทุกที ชาติไหนปฏิบัติตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน แม้แต่เราไปนิพพานไม่ได้เราก็ไปสวรรค์ไปพรหมได้มีสุข อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มาศีลปตปรามาส แล้วก็จะทราบจากนาปุเพนิวาสานุติญาณ ว่าชาติไหนเราละเมิดศีลชาตินั้นเราลงนรก ชาติไหนปฏิบัติตามศีลดีชาติไหนเราไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีความสุขมาก ในด้านกามฉันทะ ปุเพนิวาสานุติญาณก็จะสอนเรา ว่าความรักในระหว่างเพศคนที่เราคิดว่าสวยว่าดีเนี่ยก็ไม่ทรงตัว ขณะที่จะเลือกกันก็คิดว่าสวยแล้วดีแล้วแต่ความจริงไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวัน ภายนอกเข้าใจว่าดีแต่ภายในเต็มตายไปด้วยความเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายของคนก็สกปรกจิตใจของคนที่มีกิเลสก็สกปรกมันก็สร้างความเบื่อหน่าย เราติดกามฉันทะทีไรเรามีทุกข์หนักทุกที ดีไม่ดีติดมากเกินไปถึงก็ต้องถูกฆ่าตายก็มี ก็รวมความว่าปุเพนิวาสันติญาณสอนเราให้ตัด กามฉันทะเสียอีก แล้วไปปฏิฆะความไม่ชอบใจคืออารมณ์ชั่วโกรธชอบโกรธชอบพยาบาท ปุเพนิวาสานุติญาณก็จะสอนเราว่าความโกรธในชาติใดๆที่ผ่านมา เราก็อย่าพบแต่ความทุกข์เราไม่เคยมีความสุข เราจะมีศัตรูมากกว่ามิตร จิตก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุข ถ้าชาติใดที่เราคลายความโกรธเราแสดงความเป็นมิตรกับคนส่วนใหญ่ ชาตินั้นเรามีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ทำไมมีความทุกข์มันสอนเราอย่างนี้ แล้วต่อไปอีกรูปราคะอรูปราคะมนทิมนทิฏฐิอวิชชา อุทจจาวิชานี้ไม่ต้องพูดกัน เป็นเรื่องอรหัตมรรคสอนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งยันอนาคามีนี่ปุเพนิวาสานุญาณสอนเรามาก ถ้าเราได้แล้วจะมีประโยชน์มาก แต่ก็ขอย้อนรอยถอยหลังอย่าลืมเกาะสะเก็ดความดี อย่าเกาะเปลือกของความดีอย่าลืมเกาะกระพี้ของความดี มิฉะนั้นแล้วจะไม่เข้าถึงแก่นของความดีส่วนนี้ นี่สำหรับผลของการปฏิบัติ ก็ไม่ขอแนะนำหนักเพราะว่าหลักสูตรมี ท่านต้องหาครูบาอาจารย์มาสอนกัน เพื่อกันความสงสัยที่ได้กันมากเนี่ยคือไม่เข้าใจ ขอโทษนะที่ไม่ได้กันมันนานๆสมัยก่อนก็สอนก็ให้ปฏิบัติกันเอง ไม่ต้องอะไรอย่างรุ่นผมเนี่ย รุ่นผมนี่ท่านแนะนำอย่างเดียวเราก็ไปฟัดกันตามโคนต้นไม้บ้างในป่าช้าบ้างในป่าชัดบ้างก็ยาก ผมรู้สึกว่าผมเองก็สู้ญาติโยมพุทธบริษัทสมัยปัจจุบันนี้ไม่ได้ ท่านทำกันวันสองวันสามวันที่ก็เริ่มได้เบื้องต้น แต่ว่าการได้แล้วบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชน <coughs> จะลืมว่าครูผู้สอนนะท่านแนะนำให้มีความเข้าใจ ให้เริ่มจับต้นทนปลายถูกเท่านั้น แต่การจะคล่องตัวและการจะทรงตัวได้อยู่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ต้องไปฝึกฝนกันเองให้มีการคล่องตัวและต้องมีการพิสูจน์อยู่เสมอ วิธีที่จะพิสูจน์ นั่นก็คือว่าใช้ทิพยญาณในเวลาเช้ามืด อันนี้เราต้องใช้ทุกวัน อันดับแรกจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส การจับพระรูปโฉมนี่ถ้าจับพระรูปโฉมไม่ได้ตามนิมิตก็จับพระพุทธรูป ถ้าจับได้ตามนิมิตก็ถือว่านั่นเป็นพระพุทธนิมิตหรือเป็นนิมิตของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏเรายึดถือเอาเป็นสรณะ ถ้านักปราชญ์บางท่านอย่าเพ้อฝันก็เป็นเรื่องของท่าน เราฝันดีฝันขึ้นสูงไม่เป็นไร ถ้าท่านนั้นหลายจะฝันลงนรกเราจะไปตามท่านอย่าไปคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัตตพระทรงท่าน ถ้าทำได้ถึงขนาดนี้แล้วจะรู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่โลกันมานรกขึ้นมา ถึงพรหมโลกนี่หนักนี่ไม่ไม่ยากเลย รู้กันได้ชัดจะรู้ว่าเทวดานั้นมีจริง พรหมมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ไม่ใช่กล่าวกันอย่างแบบเพ้อฝันว่าเทวดาไม่มีอะไรไม่มีนี่นี่ไม่รู้ศาสนาไหน แต่อ้างอิงว่าเป็นคนของพุทธศาสนานี่น่าสลดใจมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านนั้นหลายเหล่านี้มีเจตนายังไงอาตมาไม่ทราบ แต่ว่าสงสารประเทศไทย กำลังใจของคนจะแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย เมื่อแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายแล้วเป็นยังไง สิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาคือประเทศชาติจะสลายตัว คนหนึ่งนิยมนับถือเทวดาอีกคนหนึ่งบอกว่าเทวดาไม่มี คุยกันไปคุยกันมาก็เกิดการแตกร้าวกันขึ้น น้ำผึ้งหยดเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท สามารถสร้างให้เกิดจลาจลขึ้นชั้นใด ถ้ากำลังใจคนทั้งสองฝ่ายไม่เสมอกันเพราะคนไม่กี่คน มาทำลายศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงทนบรมศาสดา แล้วชาติของเราจะเป็นยังไง ถ้าชาติไม่มีพระพุทธศาสนาก็ทรงอยู่ไม่ได้เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงสังวรไว้ฟังเขาไว้แต่จงอย่าเชื่อ จงพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติของตนเองทำตนให้เข้าถึงแก่นของพุทธศาสนา ความจริงแก่นนี้ยังไม่ดีนะญาติโยมพุทธบริษัทเป็นแค่ถึงที่สุดของฌานโลกีเท่านั้น ต่อไปก็ต้องปฏิบัติกันเข้าถึงโลกุตตรฌานต่อไปอรบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาหมดเสร็จแล้วนี่ถ้าบังเอิญเขาเทปออกวิทยุจะลำบากมาก ก็ขอลาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี